หาประเทศปริศนากับเกม globle ครับผมไปที่ประเทศไทยก่อนครับไปที่ประเทศไทยใช่ไหมเขาจะบอกว่าประเทศไทยอยู่ห่างจากประเทศปริศนา 5,800 กิโลเมตร ไม่รู้ทิศอะไร ไปทิศนี้กันออสเตรเลียอ่ะชึบออสเตรเลียใกล้ขึ้นไหมไม่ใกล้ขึ้นนะฮะอาจจะไปทิศนี้ ญี่ปุ่นละกันครับผม ญี่ปุ่นก็ไม่ใกล้ขึ้นเหมือนกันครับเฮ้ยไม่ถูกเลยเหรอ งั้นไปทิศนี้ อะไรดี โอมานอ่ะลองไปโอมาน นี่โอมานใกล้ขึ้นแล้ว อันนี้ 5,000 อันนี้ 3,200 กิโลเมตร อาจจะอยู่แถบๆนี้ ไปตรงนี้ดีไหมโซนอะไรดีคีร์กีสถานพิมพ์ถูก แต่ว่าไม่ใกล้ขึ้น ลองไปที่กรีซเลย ก็ยังไม่ใกล้ขึ้นนะ อันนี้ใกล้สุด อันนี้ 3,000 นี้ 5,000 จะเป็นไรอะแอฟริกาเหรอ ลองไป CAR Central African Republic อ๋อ นี่ไงใกล้ขึ้นแล้วครับ 3,000 3,000 กิโลเมตร อันนี้ 3,200 นี้ 3,000 แปลกๆแฮะมาลดีฟเหรอ ไม่น่าใช่ แล้วจะเป็นแถบๆนี้ ลองพิมพ์เคนยา เฮ้ย เคนยาใกล้แล้ว เคนยาใกล้แล้ว งั้นลองมาแถบๆนี้ให้หมดเลยฮะ อ่ะไปมาดากัสการ์ด้วยเกาะตรงนั้น เอ้ย <laughs> เดี๋ยวนะ ที่ไทยห่างมาดากัสการ์ 5,000 กิโลเมตรเหรอเนี่ย อันนี้คือห่าง 5,000 อันนี้ห่าง 3,000 แล้วก็อันนี้ก็ห่าง 3,000 ด้วย โอเค ประเทศปริศนาคือมาดากัสการ์ครับผมวันนี้